สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดสุวรรณดารารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดสุวรรณดารารามอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดสุวรรณดารารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเดิมชื่อวัดทองสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเมื่อปี 2275 โดยสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และภายหลังพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์วัดทองซึ่งถูกทิ้งร้างไว้ใหม่ทั้งหมดคือสร้างพระอุโบสถสร้างพระเจดีย์และหมู่กุฏิ พร้อมพระราชทานนามใหม่ว่าวัดสุวรรณดารารามเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกและพระบรมราชชนนี วัดแห่งนี้จึงถือเป็นวัดประจำราชวงศ์จักรี ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแต่ไม่มีชื่อเรียกเป็นทางการในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามพระประธานประจำพระอุโบสถว่าพระพุทธสุวรรณวชิโรภาสทศมินทราธิราชบพิตรมีความหมายว่าพระพุทธปฏิมากรทรงมีรัศมีแห่งทองและเพชรอันพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 ทรงบูชา สถาปัตยกรรมด้านนอกพระอุโบสถมีลักษณะแอ่นโค้งคล้ายท้องเรือสำเภาเป็นการเปรียบพระพุทธศาสนาดั่งนาวาธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของโบสถ์สมัยอยุธยา และในโอกาสนี้พระเมธีวชิรธาดาเจ้าอาวาสวัดสุวรรณดารารามถวายพระพุทธสุวรรณวชิโรภาสทศมินทราธิราชบพิตรจำลองขนาดหน้าตัก 9 นิ้วแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและขนาดหน้าตัก 5 นิ้วแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร และจากนั้นเสด็จเข้าพระวิหาร ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธชินราชจำลอง พระประธานพระวิหาร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามพระประธานว่า พระพุทธวชิรญาณบพิตร สำหรับพระวิหารหลังนี้สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 มีลักษณะสถาปัตยกรรมคล้ายคลึงกับพระอุโบสถ มีจิตรกรรมฝาผนังรูปยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ด้านบนของผนังรายล้อมไปด้วยภาพเทพนมนับร้อยองค์ลอยอยู่ในวิมาน และต่อจากนั้นทรงเททองหล่อพระพุทธสุวรรณวชิโรภาสทศมินทราธิราชบพิตรจำลอง เนื้อสำริดขนาดหน้าตักกว้าง 29 นิ้ว ซึ่งทางวัดและผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา โดยจะอัญเชิญไปประดิษฐานด้านหน้าพระอุโบสถ บริเวณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์และขนาดหน้าตักกว้าง 9 นิ้ว เพื่อพระราชทานแก่ผู้มีจิตศรัทธา ปัจจุบันวัดสุวรรณดารารามมีพระเมธีวชิรธาดาเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์จำพรรษา 13 รูป ทั้งนี้วัดสุวรรณดารารามได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2478